ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามา ดูกับหัวตัวนี้นะครับ หัวเด้ก้านะครับ เราจะพามาติดสติกเกอร์กันนะครับว่าสติกเกอร์ของเราติดแล้วจะดูดีดูเป็นรถขึ้นมาหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเราต้องมาดูสติกเกอร์ของเราก่อนนะครับผม อันนี้สติกเกอร์ที่ เราปริ้นมานะครับผมปริ้นมาเองนะครับผมนี่จะมีโลโก้นะครับลุงลิงลม นะครับผมตรงกลาง ประมาณนี้นะครับใครอยากติดตัวนี้ก็ตัดไปแปะได้นะครับแต่ว่าใครที่ไม่อยากติดก็ไม่ต้องตัดนะครับผม โอเค let's go ก่อนอื่นเราจะเลือกนะครับผมเลือกตัวไหนก็ได้ครับ เอาเป็นตรงป้ายอีซูซุก่อนแล้วกัน อีซูซุสีดำนี่นะครับผม พยายามวางให้มัน ชิดกับขอบสีดำนะครับ เพราะว่ามันจะได้ติดกลมกลืนกับตรงสีดำตรงนี้ อย่าให้มันเห็นขอบขาวนะครับผม จะตัดยากนิดนึงนะ ก็คือถ่ายไปด้วยตัดไปด้วยมันจะยากนะครับผม ไม่ใช่ยากหรอกไม่ถนัด นี่นะครับผมใครที่สนใจสติกเกอร์นะครับทำหัวเสร็จแล้วไม่มีสติกเกอร์โลโก้ติดนะครับผมก็ สอบถามได้นะครับผมเนี่ยพอเราตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้จะให้ดูเรียวๆไปเลยนะครับผมตัดทีละอันไปเลย กะเลยนะครับผม ตรงไหนที่เราคิดว่ามันเป็น โอเคแล้วตรงกลางแล้วก็ ปั๊บวางไปเลยนี่นะครับผมเริ่มดูเหมือนรถขึ้นมาแล้วนะครับผมนิดนึง อ่ะต่อ เด้ก้านะครับผม นี่นะครับ พยายามตัดให้มันโดนขอบดำนิดนึงนะครับผมอย่าให้มันไปกินขอบขาว ถ้ามีขอบขาวปุ๊บมันจะดูไม่เนียนนะครับ เอาข้อแนะนำนะครับผม อุ๊ยว่าแล้ว ผมกำลังจะแนะนำเขาโดนตัวเองเฉยเลยเกือบนะครับผม นี่นะครับพยายามกดไว้ เพราะว่าข้างบนเราตัดออกแล้วมันจะ หลุดออกตาม แรงที่เราตัดง่ายนะครับผมนี่นะครับ วางเลย ประมาณนี้ ดูเหมือนรถแล้วนะครับผม นิดนึง <laughs> อ่ะต่อเราจะใส่ตัวนี้ด้วยนะครับผม เนี่ยจะแปะตรงนี้ด้วยหรือว่าไม่แปะดีวะเดี๋ยวลองทีหลังดีกว่าเอาไฟก่อนเอาไฟก่อน ไฟนะครับเราตัดเอาขอบขาวด้วยก็ได้นะครับผมเพราะว่า ตรงพื้นสลับติดหลอดไฟมันเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับถ้าติดสติกเกอร์สีขาวเป็นพื้นขาวๆมาก็ไม่เป็นไรนะครับผม อันนี้ผมจะไม่ตัดคลิปเลยนะครับ จะถ่ายแบบเรียวๆเลย จะได้เห็นนะครับผมการตัดนะครับ เวลาผมไปปริ้นมาปุ๊บทางร้านเขาจะคิดค่าไดคัตด้วยนะครับผมซึ่ง ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องไปใช้เครื่องไดคัตนะครับ เพราะว่า เอามือตัดสบายใจเราสุดนะครับ บางทีใช้เครื่องไดคัตตัดมันอาจจะตัดไม่ตรงนะครับ บางทีก็เหลือขอบเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเวลา สมมติเวลาเราจะตัดดำๆอย่างเงี้ยบางทีมันมีขอบขาวมาด้วยเราก็ต้องมาตัดแก้เหมือนเดิมนะครับ เสียตังค์ไปด้วยนะครับ อันนี้อาจจะพูดมากสักนิดนึงนะครับ แต่ว่า ทนฟังหน่อยนะครับ ฟังเอาความรู้นะครับผม <laughs> ความรู้ไม่มีอยู่จริงนะครับยังไงก็ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าทั้งเก่าและใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม ดูเยอะๆนะครับผม จะได้เก่งๆ <laughs> เกี่ยวไหมวะเนี่ย แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ยังไงวะอยู่ประมาณนี้หรือเปล่า จำไม่ได้นะครับมันติดยังไงวะ ต้องดูจากรถจริงนะครับ วางอย่างนั้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยแก้เอา น่าจะประมาณนี้นะผมว่า เนี่ยประมาณนี้แหละ อาจจะเอียงๆนิดนึงนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสกับมัน เพราะว่าศิลปะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นี่นะครับต่อไปเราจะติดไฟเลี้ยวครับผมตัดเลย จะไม่รีไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็ใครอยากดูตอนจบก็เลื่อนไปเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะพูดไปด้วยตัดไปด้วยนะครับ ก็อาจจะช้าสักนิดนึงนะครับ ก็ตามสไตล์เนาะคนขี้เกียจตัดคลิป ไม่ใส่เพลงไม่ใส่อะไรด้วย แบบเพียวๆเลย ตอนแรกผมว่าจะสอนทำสอนอะไรอยู่แต่ว่า มัน ในช่องไม่ค่อยมีคนติดตามเนาะคนติดตามน้อย แล้วก็ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีอะไรที่แบบ คนที่เขาจะเข้ามาดูเยอะเลยเดี๋ยวเราให้มันคนติดตามครบ1,000 คนก่อน เดี๋ยวจะสอนทำหัวหนึ่งแบบ ละเอียดเลย ละเอียดยิบเลย เอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับผม จะได้ทำเป็นทุกคนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอให้อีกสัก เป็นปีนึงมั่งกว่าคนจะติดตามถึง1,000อ่ะ ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมฝากแชร์คนจะได้ติดตามเยอะๆ จะได้สอนทำทีเดียวนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าติดเสร็จแล้วนะครับเหลือข้างๆระหว่างประตูนะครับ ตัดมือจับประตูก่อน นี่นะครับตกไปไหนวะ มือจับประตูนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณตรงไหนเอ่ย อยู่ยังไงวะ อยู่นี่มั้ง อยู่ล่างนี่มั้ง ติดมั่วๆซั่วๆนะครับ ติดตามความรู้สึกครับผม ซึ่งหัวตัวนี้นะครับ ใครที่ซื้อไปหรือว่าใครที่อยากได้นะครับ ผมสามารถ วางเทียบกับรถตามตลาดได้เลยนะครับ ตามตลาดไอ้รถคันละ80 101อ่ะใน Lazada ก็มีนะครับ ผมก็ใส่ได้เลย เพียงแปลงแค่นิดนึงนะครับ ไม่ยากไม่ยาก สเกลนี่ตรงเป๊ะยื้อตรงเป๊ะมันวะ นี่นะครับ จะประมาณนี้ เหลือแค่นี่ละ อันสุดท้ายละอันสุดท้ายละ อย่างอื่นค่อยมาติดตามทีหลังนะครับ ใครที่เป็น FC ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ผมก็ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับ สอบถามได้ครับผม เดี๋ยวตามตอบทุกคอมเมนต์เลย กับช่องลุงลิงลม Model นะครับ ซึ่งผมก็จะจัดจำหน่ายนะครับ ก็ หัวรถสเกล1:24นะครับ1:20และ1:14นะครับผมแต่ว่า1:14นี้สเกลผมยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ยังไม่ ได้สเกลแต่ว่า1:20ได้แล้วนะครับผม รถ ฮุนน่านะครับฮุนน่าได้เลย รถจีน โอเค แต่ว่าถ้าสเกล1:24แท้ๆนี้ก็ยังไม่เคยได้ทำสักทีนะครับ ข้างนั้นติดไม่ได้นะครับ ติดข้างเดียวพอข้างนี้ข้างเดียว กับข้างนี้ นี่นะครับผม พอ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแค่นี้นะครับ ผมก็ติดสติกเกอร์นะครับ การติดสติกเกอร์ของผมนะครับ กับช่องลุงลิงลม Model นะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะพามาติดอีกหัวที่ยังไม่เคยได้ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่า ติดยังไงต้องติดแบบไหนควรตัดแบบไหนนะครับ ผมก็จะแนะนำให้นะครับผม ไม่ว่าจะซื้อสติกเกอร์มาจากช่างคนไหนก็สไตล์เดียวกันแหละครับ ผมก็ต้องตัดมือนะครับ ส่วนมากตัดมือมันจะ ดูดีสุดนะครับ สำหรับผมนะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่นะครับ ก็เหลือที่ว่างตัวนี้นะครับ เราก็จะแปะ ลุงลิงลม Model นะครับ ผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้มาดูแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวให้ดูหัวอีกหัวหนึ่งนี่นะครับผม360ครับอีซูสุทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับ2หัวแล้วก็มีหัวใหญ่ อันนี้สเกลรถทหารนะครับรถทหารมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเห็นไหมใหญ่กว่าเยอะเลย เดี๋ยวทุกท่านรอติดตามชมนะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งไว้นะครับ เป็นกิก้านะครับกิก้า รถนอก โอเคสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะครับ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ